อย่างให้กับสังคม ท่านกลับบ้าน กลับไปยังสถาบันของท่านกลับไปอยู่ในหมู่บ้านของท่านในชุมชนของท่านท่านก็ต้องคิด บทบาทของท่านจะมีมากน้อยแค่ไหนเพื่อฟื้นฟูอิสลามในสังคมให้อิสลามเนี่ยได้ออกจากสภาพที่มีโรคที่มีปัญหาเกิดขึ้น รายละเอียดเกี่ยวกับการฟื้นฟูนี้อินชาอัลลอฮ์อาจจะพูดช่วงบ่ายช่วงนี้เวลาจำกัดแต่ช่วงบ่ายอาจจะมีการพูดแต่ที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องว่าการตื่นตัวของโลกมุสลิมเนี่ยมีแล้ว กลุ่มต่างๆที่ทำงานเพื่ออิสลามนี่มีแล้ว การที่เราหันกลับมาสู่อิสลามศาสนาของเรากิตาบุลลอฮ์และสุนนะของเรามันมีแล้ว แต่เราขาดเรื่องหนึ่ง การให้ความสำคัญในเรื่องเศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์อิสลาม การให้ความสำคัญในเรื่องเทคโนโลยี อันนี้เราต้องเน้นหน่อย ต้องเน้นหน่อยอาจไม่เป็นข้อบกพร่องสำหรับประชาอิสลาม โดยรวมนะ แต่มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราไม่สามารถแข่งขันกับศัตรูอิสลามได้ สิ่งสำคัญนะครับที่เรา ที่เราจะละเลยปล่อยปละละเลยไม่ได้ก็คือ การรักษาอุดมการณ์ให้ปรากฏเป็นรูปธรรม อิสลามเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเขียนอย่างเดียวนะครับ อิสลามคือวิถีชีวิต วิถีชีวิตจะปรากฏด้วยมารยาทด้วยการทำงานอาชีพ ครอบครัว อิสลามก็คือชีวิตของเราทั้งหมด ถ้าจะแปลว่าอิสลามนั่นคืออะไรก็อย่าตอบว่าอิสลามคือกุรอานคืออย่างนี้คืออย่างนู้นอิสลามคือชีวิตหมายถึงว่าชีวิตเนี่ย ต้องมีกิจวัตรต้องมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยสอดคล้องกับหลักการของอิสลามทั้งหมดเลย บทบาทหน้าที่ตรงนี้ มันอาจจะ เป็นสิ่งที่อธิบายยากนะครับกับพี่น้องในเวลาอันสั้นนี้แต่ผมอยากจะ ยกตัวอย่างเล็กน้อยนะครับพี่น้องจะได้รู้ว่าที่สังคมที่โลกมุสลิมเนี่ยหลับไหล สภาพของสังคมของอิสลามเนี่ยที่มีเกิดปัญหานี่ก็อันเนื่องจากว่า เราไม่ฟื้นฟูอิสลามในกิจวัตรในกิจกรรมต่างๆในสังคมของเรา การคุมฮิญาบของมุสลิมะการยืนหยัดคุมฮิญาบของมุสลิมะ ในสังคมเนี่ยนั่นถือว่าเป็นการฟื้นฟูอิสลาม การไว้เคราการรักษาอุดมการณ์ในการละหมาดที่มัสยิด ในการเผยแพร่อิสลามของสุภาพบุรุษย่อมเป็นการฟื้นฟูอิสลามในทุกซอกทุกมุมในสังคม แต่เราต้องการพัฒนาสิ่งเหล่านี้มากกว่านั้น แทนที่จะดาว่าที่มัสยิดแทนที่จะดาว่าที่สถาบันอย่างนี้เราต้องขยายวง ทุกที่เนี่ยอิสลามต้องปรากฏทำไมคริสต์เขาทำได้ไปยืนสนามหลวงนะอาจารย์ เยซูพระเยซูล้างบาปโลก แล้วเปิดซีดีเปิดเทปนะครับโอ้โหเป็นการเทศของบาทหลวงเขาทำไมเขาทำได้และมุสลิมทำไม่ได้มุสลิมต้องทำได้ ทำไมเขาเนี่ยกำหนดสัปดาห์เผยแพร่ศาสนาคริสต์รณรงค์เลยใครที่เป็นเรื่องเน็ตเรื่องเน็ตนี่นะก็จะรณรงค์สัปดาห์หนึ่งวะกัฟเลยดะวะอย่างเดียว ทำไมเราทำไม่ได้ เยอะนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อปลดสภาพหลับไหลของประชาอิสลาม มันจะรู้ตรงนี้นะจะเห็นตรงนี้ถ้ามีคนมาเข้าสาขาอุซูลุดดีนเนี่ยอิสลามคณะอิสลามศึกษาแล้วก็เห็นจำนวนมากแบบนี้ แต่ไม่ใช่เฉพาะวันที่มีกิจกรรม ความกระตือรือร้นความเข้มข้นในกิจกรรมเนี่ยมันต้องมีตลอด ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะวันวันที่จะมีกิจกรรมพิเศษ ของมุสลิมมานะของมุสลิมมานะ มุสลิมที่ทำงานเพื่ออิสลามมุสลิมที่ไม่หลับไหลเนี่ยฮะ มุสลิมต้องทำงานทุกวันทุกคืน ฉะไหนเลยนะครับพี่น้อง เยาวชนวัยรุ่นนี่นะวันหนึ่งตอนเช้าทำงานตอนเย็นเล่นบอลกลางคืนก็ไปผับ แล้วกลับบ้านเหนื่อยนะครับนอนตื่นตอนเช้านี่ไปทำงานก็หลับเมก็หลับเขาภูมิใจในชีวิตแต่เราเนี่ยก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับถ้าเราตื่นตัวและทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่ออิสลามกลับบ้านเนี่ยเพียอ่อนแอเพราะอะไรเพราะเราทำงานเพื่ออิสลามนั่นน่ะแสดงว่าเราไม่หลับไหลและประชาชาติอิสลามก็จะไม่อ่อนแอนะครับอาจารย์ครับ
ตรงนั้น อ๋อนะ เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ นะครับในส่วนของ ท่านเชคริดอนะครับได้ นำเสนอพวกเรานะครับในส่วนของ นะอาการของโรค นะครับพูดถึงอาการของโรคที่ก่อให้เกิดการหลับไหลนะครับ แล้วก็มาในเรื่องของ ยุครุ่งเรืองนะครับความรุ่งเรืองของอิสลามนะในด้านอารยธรรมก็ดีในด้านวิชาการก็ดีนะครับนะ ฉะนั้น ทฤษฎีต่างๆที่เกิดอยู่บนโลกนะที่มีอยู่บนโลกนะครับ มันไม่ได้มาจากไหนนะครับมันก็มาจากอิสลามนั่นแหละเพียงแต่ว่า นะมันขาดตอนขาดตอนตรงที่ว่ามันมีการไปเปลี่ยนแปลงหรือเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ นะครับให้เกิดนะการเปลี่ยนแปลงว่าเจ้าของทฤษฎีต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันมาจากตะวันตก นะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะรู้จักการรู้จักการแพทย์มันเป็นไปไม่ได้เลยที่รู้จักมนุษย์จะรู้จักเรื่องของดาราศาสตร์นะครับมันมาจากอัลกุรอานแต่เนื่องจากว่านะด้วยความตกต่ำของเราช่วงหนึ่งนะครับนะเปลี่ยนนะครับเรียกว่าโอกาสของตะวันตกนั้นก็เปลี่ยนนะกลับกับคนเป็นผู้ตามนะก็เป็นผู้นำ นะครับ นะแล้วก็ มาในถึงยุคฟื้นฟูนะครับนะซึ่งที่ปัจจุบันนี้นะครับนะอย่างท่านได้ได้กล่าวมาว่าเรามีกลุ่มต่างๆมากมายมีวิธีการต่างๆมากมายที่เราจะต้อง มีการฟื้นฟูนะครับผมฟังอยู่คำหนึ่งนะผมก็ มานั่งคิดนะว่า อิสลามนั้นนะครับนะ รักษาผู้ที่ติดยาเสพติดโดยการนะใช้หลักการศรัทธาแค่หลักเดียวนั้นเองนะครับอัลกุรอานลงมาปุ๊บบอกให้หยุดก็หยุดเทเหล้าเป็น เต็มถนนมาดีนานะครับแต่ผมก็เห็นนะอาจารย์ที่ในในเมืองไทยก็เทเหล้าเหมือนกันนะแต่เทเป็นขวดนะ แล้วก็ที่บ้านเก็บไปเยอะแล้วยังไม่เทนะครับ
ไปกินเยอะไง
ครับ <laughs> ฉะนั้นมันมันมันก็ทำคล้ายๆกันนะเป็นการสร้างกระแสจริงแล้วสังคมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนะฉะนั้นนะครับ พวกเราที่มาวันนี้นะครับนะ นะ เป็นผู้ที่ตื่นจากการหลับไหลแล้วนะครับฉะนั้นเมื่อเราตื่นแล้วเรามีหน้าที่ต้องไปปลุกนะครับ ไม่ใช่มาวันนี้แล้วก็มาฟังแล้วก็หลับต่อ นะหลับต่อแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นนะจุดกำเนิดที่เราจะต้องมีการคิดแล้วก็อย่างที่ผมได้ได้กล่าวไปเมื่อช่วงตอนต้นว่านะมาวันนี้ต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไป นะครับ นะลำดับต่อไปนะครับก็ในส่วนของท่านดร.ชุกรีนะครับนะ จะนำเสนอพวกเรากับบทบาทที่เป็นจริง นะโทษนะบทบาทที่คาดหวังกับบทบาทที่เป็นจริงในปัจจุบันกับโมเดลในสมัยท่านนบีกับความเป็นจริงในปัจจุบันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Tuan Dekan dan juga Tuan Timbalan Dekan, dan uh, terutamanya kepada para hadirin hadirat sekalian yang sudi memberikan kepentingan kepada program yang dianjurkan oleh pelajar-pelajar Usuluddin pada hari ini. Saya mulakan dengan bahasa Melayu untuk untuk menegaskan bahawa bahasa adalah alat untuk dakwah. Dan tidak berarti dengan bahasa kita akan berpecah belah, dan juga tidak berarti dengan bahasa kita akan dimundurkan dengan bahasa-bahasa yang lain. Dan sebagai dai, saya Mengalu-alukan kepada para dai, para da'iyah sekalian, bahawa bukan hanya bahasa yang dituturkan oleh umat Islam sahaja yang harus kita memahami dan mempunyai keupayaan untuk bertutur, bahkan bahasa untuk mad'u yang seharusnya kita pada hari ini diwajibkan untuk mempelajari. Kalau bahasa yang saya menuturkan sekarang ialah bahasa Melayu, saya yakin bahawa di sana mempunyai para cendekiawan Yahudi yang begitu pandai, yang begitu bijak bertutur dalam bahasa Melayu. Dan kalau kita di sini sebagai duat, sebagai dai dan juga da'iyah tidak bisa, tidak boleh untuk bertutur dalam bahasa Melayu, bagaimanakah kita akan menyampaikan apa yang dibicarakan oleh Syekh uh, Reda Ahmad Samadi tadi untuk membawakan Islam kepada tempat-tempat yang lain? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan waktu dan masa hanya lima puluh tahun untuk membina Islam sampai ke negara China, berapa tahunkah kita akan mengguna untuk kerja dakwah kita untuk menyampaikan ke tempat-tempat yang tidak bertutur dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Thai? Kalau bahasa Melayu adalah bahasa yang dituturkan oleh umat Islam lebih kurang tiga ratus juta, bahasa Thailand juga adalah bahasa yang dituturkan oleh umat Islam tidak lebih daripada enam puluh juta. Bagaimanakah kerja dakwah kita akan berjaya? ผมตั้งใจที่จะใช้ภาษามลายูเมื่อกี้เพื่อที่จะพูดคุยในประเด็นที่สาขาวิชาอุซูลุดดีนและพี่น้องมุสลิมที่ ประกาศตัวเองว่าเป็นดาอีและดาอียะห์ทั้งหลายทราบ ด้วยประการทั้งปวงว่า ภาษาคือสื่ออย่างหนึ่งที่เราจะจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ในการที่จะปลุกประชาชาติให้ตื่น และผมก็เข้าใจว่าในกรณีที่เชคพูดเมื่อกี้ว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาของกาฟิร เชคไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะศึกษาภาษาอังกฤษได้ แต่ในทางกลับกันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องช่ำชอง ที่จะต้องรู้มากกว่ากาฟิรเองด้วยซ้ำไป ในวันนี้ถ้าดาอีที่ใช้ภาษาไทยในการทำงานดาวะห์ในประเทศไทยดาอีเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องพูดไทยชัดกว่าคนไทยทั่วไป ถ้าหากว่าวันนี้ดาอีจำเป็นที่จะต้องทำงานดาวะห์ในประเทศยุโรปดาอีเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษชัดกว่าชาวยุโรปทั้งหลายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะมาพูดคุยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปลุกให้พวกเราตื่นนะครับคิดว่าในช่วงที่สองคงจะเจาะลงในรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็คือการที่มหาวิทยาลัยนี้เกิดขึ้นมานั้น คือ ความสำนึกของบรรดาอุลามะในพื้นที่ ที่มีความรู้สึกว่าประชาชาติกำลังหลับไหล และสิบปีมาแล้วที่ เราขุดประชาชาติจากใต้ดินชั้นที่เท่าไหร่ไม่ทราบขึ้นมาวันนี้เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเราอยู่บนดินแล้วหรือยัง ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงที่สองผมจะขออนุญาตพูดถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาในการปลุกประชาชาติให้ตื่น แต่ผมเกรงว่าหลายๆท่านอาจจะต้องเดินทางออกไปก่อนเนี่ยผมก็จะขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่าในวันนี้ในจำนวนมหาวิทยาลัย ที่ผมลองนับดูเมื่อคืนเฉพาะมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยเอกชนมีจำนวนประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้า แห่ง เพราะบางแห่งนี้ได้ยุบตัวลงไปแล้วก็เหลือ หกสิบสี่ แห่ง ยังไม่รวมมหาวิทยาลัยของรัฐอีกหลายต่อหลายแห่ง รวมกันแล้วทั่วประเทศเรามีมหาวิทยาลัยจำนวนประมาณร้อยกว่าแห่ง และหนึ่งในจำนวนนั้นมีมหาวิทยาลัยเดียวที่เป็นมหาวิทยาลัยอิสลาม มีคณะอิสลามศึกษาอยู่ที่เป็นของรัฐอยู่สองแห่ง แล้วก็คณะอิสลามศึกษาที่เป็นคณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเอกชนอีกหนึ่งแห่ง แต่คณะอิสลามศึกษาซึ่งมีสาขาวิชาอุซูลุดดีนสาขาวิชาชาริยะห์และสาขาวิชาอิสลามศึกษาที่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาในการสอนอีกหนึ่งแห่งก็คือที่นี่ ถามว่า วันนี้ใครคือเจ้าของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ถ้าคนที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาก็คือนักศึกษาที่เชคกล่าวว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของถาวรที่จ่ายค่าลงทะเบียนแล้วก็กล่าวคำปฏิญาณว่าเขาคือตอลิบุลอาลิม ตอลิบะตุลอาลิมอยู่ที่นี่ผมคิดว่ายังไม่เพียงพอในการที่จะสร้างประชาชาติที่พร้อมที่จะปลุกคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้เป็นการเบื้องต้นเลยนะครับเผื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาชีวิตเราไปในช่วงเวลาหนึ่งวินาทีไปผมยังไม่ทันที่จะบอกอย่างน้อยที่สุดผมจะได้บอกตอนนี้ว่าขอให้ท่านก่อนที่จะออกไปจากห้องประชุมแห่งนี้ก่อนที่จะก้าวออกไปจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ขอให้เนียดก่อนนะว่ามหาวิทยาลัยนี้คือของท่าน และหน้าที่ของท่านก็คือจะต้องทำนุบำรุงให้มันเติบโตขึ้นไปถ้าท่านคิดว่ามหาวิทยาลัยนี้ยังไม่ ตื่นขึ้นมาจากใต้ดินต้อง มีหน้าที่ที่จะต้องยกขึ้นมาให้อยู่ใต้ดินถามว่าถ้าท่านมีลูกหนึ่งคน ถ้าท่านมีเพื่อนหนึ่งคนในวันนี้ท่านจะส่งไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่ใดในประเทศไทยเมื่อมีมหาวิทยาลัยที่เป็นทางเลือกให้กับเรา นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะขอเชิญชวนผู้ที่พร้อมที่จะเป็นดาอีและกดายะในการที่จะปลุกประชาชาติให้ตื่นนะครับ ทำไมที่ผมพูดถึงประเด็นนี้นะครับเพราะว่าการแสดงความคิดเห็นในเรื่องอย่างนี้นั้น หลายครั้งทีเดียวที่เราใช้วิธีการแสดงความคิดเห็นแบบสีแดงก็คือแบบเอเชีย ที่เราวกไปวกมาสุดท้ายจึงจะบอกว่าผมไม่พอใจกับคุณ แล้วเราก็บอกว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ในขณะที่เราฟัง ทั้งเหตุผลที่ทำให้มุสลิมนั้นหลับไหล ทั้งอาการที่ท่านเชคได้อธิบายไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีเวลาแล้วสำหรับเราที่จะวกไปวกมาเราจะเป็นที่จะต้องใช้วิธีที่สองวิธีที่เป็นวิธีสีฟ้าครับตรงดิ่งแล้วก็บอกไปเลยว่าปลุกตื่นนะครับ เรามาตื่นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ละครไม่จำเป็นต้องใช้อย่างอื่นแล้วก็บอกว่าถึงเวลาที่ต้องตื่นตะฮัจญุดเลยนะหลังจากที่ดูฟุตบอลมาเป็น สองสาม ชั่วโมงตะฮัจญุดเพียงแค่ห้านาทีผมไม่มีเวลาที่จะให้ท่านดู สคริปต์ของการละหมาดของชาวยิวที่เคร่งครัด หนึ่งวักตูของเขาใช้เวลานานกว่าห้าวักตูของเรา เขาทำได้อย่างไร ในแต่ละวักตูของการละหมาดของเขาเขาทำสามวักตูเนี่ย หนึ่งวักตูของเขามีความยาวมากกว่าสามวักตูสิบเจ็ดรอกาตของเราเขาทำได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เรากำลังหลับไหล มีคนตรงข้ามที่กำลังตื่นอยู่ เขาจึงสามารถที่จะครองโลกได้มันไม่แปลกเลยที่ของเราเกือบ สองพัน ล้านของเขาเพียงแค่หยิบมือเดียวนะครับสิบ สิบกว่าล้านเองแล้วที่อยู่ในอิสราเอลจริงๆก็แค่สาม สามล้านกว่านั่นเองแต่เขาสามารถที่จะกุมบังเหียนของโลกได้ เห็นไหมครับ หลับจริงๆนี่เป็นงานหนึ่งที่เป็นงานประชุม ของโลกมุสลิมที่เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า Islamic Unity การประชุมเอกภาพของมุสลิมโลกดูสิครับยังไม่ทันไรฉากแรกหลับซะแล้ว เชคได้พูดถึงเนื้อหาได้พูดถึงประเด็นผมคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับพวกเราที่จะมองถึงเนื้อหาอายาตอัลกุรอานียะห์อะฮะดีษนบาวียะห์ผมว่าตอนนี้ดูภาพของผมต่อแล้วกัน หลับครับ คล้ายๆกับว่าโอ้โหดื่มด่ำกับคำแปลเหลือเกินจริงๆแล้วหลับครับ ภาพต่อไป ชีอะห์ซุนนี มุอ์ตะซิลีอะไรก็ไม่รู้นะครับหลับหมดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ไปเก็บภาพนี้ตั้งใจเก็บภาพตอนที่หลับอาจจะประชุมสองสามวันแต่ก็หลับจริงๆหลับไม่พอครับไหลด้วย ครับ อาจจะดูเป็น modern หน่อยนะฮะดีที่แว่นเนี่ยดูดูขาแว่นสิครับ ขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าเป็นญาติของใครที่ผมจะเป็นต้องมาให้ดูนี่นะฮะ แต่หน้าตาไม่ใช่เป็นญาติผมแน่นะครับแต่เป็นญาติเชฟ ดูขาแว่นนะครับไหลไปอยู่ข้างล่างยังไม่รู้สึกตัวเลย ยังไม่รู้ว่าภาพนี้ถูกกระจายไปทั่วโลกก็ยังไม่รู้สึกยังไม่รู้สึกตัวเลยนะครับดูนี่หลับไปเลย อย่างนี้ต้องไม่ทราบว่าต้องไปวุดุใหม่หรือเปล่าถ้าจะละหมาดเนี่ย หลับเลยครับดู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 สโลบเอ่อสโลบาทน่าจะเป็นทางดูไบนะฮะเนี่ย หรือเปล่าไม่ทราบ อ่าอันนี้ก็ นาไวตูเลยครับ แบบบิสมิกัลลอฮุมะอะฮยาวะอามูตนะฮะ อ้าว อันนี้ก็ตั้งใจเลยครับแพง ภาพที่ผมให้ดูเนี่ยคงจะไม่ใช่เพียงแค่ภาพที่ท่านให้ดูนะครับ มันมีนัยยะอะไรที่ เป็นคำอธิบายสิ่งที่เชคพูดทั้งหมด ถ้า หากว่าอิหม่านของเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย สังคมมุสลิมในวันนี้คงต้องตื่นด้วยครับ แต่เนื่องจากว่าการประชุมเราอาจจะบอกว่าอ๋อเขาแค่หลับตาเขาแค่ ไม่ฟังที่ประชุมนั่นเองแต่จริงๆแล้วอิหม่ามก็ยังตื่นผมคิดว่าถ้าอิหม่ามถ้าอิหม่ามของบรรดาผู้นำโลกมุสลิมเหล่านี้นะครับตื่นโลกมุสลิมในวันนี้คงมีเอกภาพในการแก้ปัญหากาซา แต่เนื่องจากว่าเราขาดซึ่งเอกภาพเนี่ยฮะคิดหนักเลย ทำยังไงดีฉันหลับด้วยดีกว่า นั่น เอาจริงเลยทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ บางคนก็พยายามถ่างตาแต่คนข้างหลังก็ไปซะแล้ว ภาพนี้ขอขอบคุณอาจารย์สวิทย์นะครับที่ส่งให้ผมมาเมื่อคืน แล้วก็ผมก็เก็บภาพเหล่านี้ลงไป ทั้งมุสลิม modern มุสลิมไม่ modern มุสลิมโบราณต่างก็หลับไหลกันทั้งสิ้นนะครับนี่ อย่างนี้กรนนะครับ น่าจะกรนนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ใครที่เรียนทางการแพทย์ลองคิดดูนะครับโครงสร้าง ที่อ้วนๆพีๆลักษณะนี้แล้วก็นอนแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะกรน เนี่ยกำลังจะหลับ แต่ถ้าเราไปปลุกก็คงจะตื่นนะครับ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเรายังทำงานอย่างนี้อยู่ คนที่อยู่ในภาวะที่กำลังจะตื่น ก็ผลัก ให้คนที่จะตื่นนั้น หลับลงไปเรื่อยๆเราก็จะมีจำนวนประชากรที่หลับมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าคนที่อยู่ข้างล่างที่กำลังผลักอยู่มันจะหนักหนาแค่ไหนก็แล้วแต่หน้าที่ของเราก็ต้องปลุกครับ ท่านต้องปลุกผมต้องปลุกอย่างน้อยที่สุดต้องปลุกตัวเราเอง และภาพนี้ คงจะ เป็นที่เข้าใจได้ดีว่ามุสลิมในวันนี้เป็นอย่างไร เราหันหน้าไปทางไหนทิศทางยังไม่ชัดเลย ไม่ต้องดูระดับโลกอะครับไม่ต้องใช้ว่าประชาชาติมุสลิมในโลกอะครับดูเฉพาะประเทศไทย